ครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดไก่ต้มใบมะขามอ่อน นี่ครับ นี่คือไก่ตอนครับ บ่แม่นไก่บ้านครับ ไก่ตอนสีเหลืองๆ นี่ ผมต้มน้ำอยู่ครับ ต้มน้ำให้เดือด ผมก็สิใส่เกลือลงไป เกลือครับ 2 ช้อนโต๊ะ นี่ครับ ก็สิต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน อันนี้คือเครื่องสมุนไพรมันครับ ทุบหยาบๆ พอ บ่ต้องเน้นสวยงามครับ เน้นแซ่บอย่างเดียว นี่ครับ ต้มน้ำให้เดือด ก็จะเอาไก่ใส่ลงไปครับ นี่คือไก่ตอนเด้อครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ผมก็สิเอาไก่ใส่ลงไปเลยครับ ไก่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับ ก็สิคนให้ไก่มันจมจักหน่อย ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อน เมนูมื้อนี้ครับ อันนี้ผมก็ปรุงแล้วเด้อครับ ผมใส่ชูรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ นี่ครับ ผมใส่ลงไป ผมสิใส่บักขามเปียกลงไปครับ นี่บักขามเปียกใส่ลงไปนำครับ เพื่อซอยเปรี้ยวจากใบบักขามครับ นี่ครับ เริ่มเดือด เฮาก็ตุ๋นไป เพราะว่าไก่อันนี้ยังเหนียวอยู่ ตุ๋นไปซะก่อนครับ นี่เป็นใบบักขามอ่อนครับ เก็บจากฮั้วหน้าบ้านนี่ครับ ใบบักขามอ่อนเห็นน่ะนะครับ ก็เลยตั้งใจเมนูนี่เลย นี่ครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อนครับ นี่ แซ่บๆ เลย ตุ๋นไปก่อนครับ ตุ๋นให้มันเปื่อย อันนี้มันเป็นไก่ตอน มันก็สิเหนียวๆ จักหน่อยครับ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต้มยำไก่ใบมะขามอ่อน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เมนูนี้ก็แซ่บ เฮ็ดง่ายๆ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ